ก่อนอื่น ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารวมตัวกันครบเลยวันนี้ คุณท่านได้เห็นพินัยกรรมฉบับนี้ขึ้นมาสักพักแล้วครับ และคุณท่านก็ได้บอกกับผมห้ามให้คนในครอบครัวรู้เรื่องนี้โดยเด็ดขาด และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาตเปิดเลยนะครับ พินัยกรรมฉบับนี้คุณท่านได้เขียนไว้ว่า ทรัพย์สินทั้งหมดจะถูกมอบให้แก่คนที่คุณท่านรักที่สุดเพียงคนเดียวเท่านั้น และนอกจากทรัพย์สิน คุณท่านก็ยังมีเอ่อ
คอนโดค่ะท่าน
คอนโดเพดานสูง ติดรถไฟฟ้า เลี้ยงสัตว์ก็ได้ และมีส่วนกลางสำหรับพวกเขาโดยเฉพาะรับรองว่าน้องไร้นุชเลิฟ ตลอดการอยู่อาศัย ทรัพย์สินและกิจการของข้าพเจ้าทั้งหมด รวมถึงคอนโดสุดหรูแห่งนี้ ข้าพเจ้าขอมอบให้กับ คุณเจนนี่
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณท่านเขียนไว้ยังไม่หมดนะครับ ข้าพเจ้าอยากจะบอกว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าจะมอบให้ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่ข้าพเจ้าไม่เคยบอกใคร และทุกๆอย่าง มันจะเป็นของเจนนี่ แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
สมบัติจะยกให้กับแมวได้ยังไงอ่ะ
ขอดูได้ไหมคะ
อย่าพึ่งสิให้พี่ดูก่อน
โทษนะคะ สิ่งที่คุณท่านจะมอบให้นี้คือการดูแลที่แคร์ที่สุดให้กับคุณหนูเจนนี่ เธอจะได้ทุกอย่างที่เธอต้องการจาก Origin Family แบบไม่จำกัดตลอดชีวิต สิทธิพิเศษที่จะเติมเต็มความสุขของนุชและของน้องด้วยกันที่นี่
ในตอนสุดท้ายทุกคนก็ได้รู้ว่าสิ่งที่คุณพ่อเลือกนั้นถูกต้อง นั่นก็คือการที่ทำให้ทุกคนได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากัน
เพราะเราเข้าใจดีว่าสัตว์เลี้ยงคือสมาชิกสำคัญของครอบครัวที่ควรค่าแก่การดูแลและสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ